คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องราวของคนที่รักสุขภาพหรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็หลายคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจกันนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปกเนี่ยเขาก็รับรู้นะคะถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เป็นอย่างดีค่ะ เขาก็เลยเข้าไปให้การสนับสนุนนะคะ กลุ่มเกษตรกรในชุมชนเพาะเห็ดค่ะ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็มีรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ในวันนี้นะคะตุ๊กตาจึงขอพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ มาพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเห็ดบ้านไพรสวรรค์อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะตั้งอยู่ในพื้นที่ของสปกค่ะ แล้วก็มีพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะเขารวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเห็ดบ้านไพรสวรรค์ค่ะ แล้วก็มีการสร้างโรงเรือนนะคะ กระจายกันไปในหมู่บ้าน มีการเพาะเห็ดหลากหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดลมนะคะ แล้วก็ยังยกระดับมีการแปรรูปสินค้ามากมายด้วย ก็คือนำเห็ดนั่นแหละค่ะมาแปรรูปไม่ว่าจะเป็นแหนมเห็ดนะคะ เห็ดสวรรค์ เห็ดทอด เห็ดสามรสนะคะ แล้วก็ยังมีเห็ดอื่นๆ อีกมากมาย น่าสนใจไหมล่ะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปพบกับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเพาะเห็ดบ้านไพรสวรรค์ค่ะ เราต้องมารู้จักกับผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการกันก่อนนะคะ นั่นก็คือคุณพลพัฒน์นะคะ อ่อนสุวรรณากุล นักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องถามก่อนเลยว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ของสปกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วทางสปกเนี่ยให้การสนับสนุนยังไงบ้างคะ
คือแต่เดิมตรงพื้นที่ตรงนี้ก็เกษตรกรก็ปลูก ไร่ทำนาทำไร่นะครับทำนาทำไร่เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการรายได้
อ๋อรายได้น้อยใช่ไหมคะ
เราก็มีการแนวคิดว่าส่งเสริมเรื่องอาชีพเสริมนะครับเช่นการเพาะเห็ด ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เลยมาที่กลุ่มนี้เขาก็มีความสนใจเราก็ส่งเสริมสนับสนุนให้
ค่ะ แล้วทางสปกเนี่ยนอกจากส่งเสริมในเรื่องนี้ เราเอาเขาเรียกว่าความรู้ หรือว่าตรงไหนเข้ามาให้เขาคะเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเขาคงไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้ถูกไหมคะ
ใช่ฮะก็มีการ ศึกษาต่อยอดโดยที่ว่ามีความสนใจที่กลุ่มไหนที่เขามีการเพาะเห็ดอยู่แล้วก็พาไปศึกษาดูงานนะครับเขาก็แนวคิดนั้นมาใช้ในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แต่เริ่มเนี่ยอาจจะไม่มีการทำมากมายหลายคนนัก
อืม
เมื่อเริ่มคนสองคนเขาก็ขยายตัวไปรวมเป็นกลุ่มก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้น ทางสปก.ก็มีการสนับสนุนเงินทุนให้นะครับโดยดอกเบี้ยต่ำ
แล้วในอนาคตทางสปกเนี่ยมีโครงการที่จะสนับสนุน ประชาชนยังไงอีกคะ
เราสนับสนุนเรื่ององค์ความรู้นะฮะยกตัวอย่างเช่นว่าจะเข้าสู่ใน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ยทางสปก.ก็ได้เอาเกษตรกรไปฝึกอบรมเกี่ยวกับ
ค่ะ
เตรียมรับตัว
อืม
ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเกิดขึ้นนะครับให้มีความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนของ การเพาะเห็ดการแปรรูปต่างๆเนี่ยถ้าเขาอยากจะรู้อะไรมากขึ้นเราก็หาองค์ความรู้มาเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะต่อยอดไปสู่ภายนอกได้
ค่ะ
นะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือความจริงใจที่ทางสปกนะคะได้มอบให้กับทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเห็ดบ้านไพรสวรรค์ค่ะแล้วก็อนาคตที่กำลังจะส่งเสริมและก็มีการสนับสนุนต่อไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพรพัฒน์มากๆขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อเจอผู้ให้การสนับสนุนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ค่ะตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับพี่ทองสายวรมานค่ะซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะกลุ่มเพาะเห็ดบ้านไผ่สวรรค์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทองสาย
จ้าสวัสดีค่ะ
ถามพี่ทองสายก่อนเลยว่าอาชีพหลักของชาวบ้านแถวเนี้ยจริงๆแล้วเขามีอาชีพหลักอะไรคะ
เมื่อก่อนนี้ก็ปลูกมันทำข้าวโพด
ค่ะ แล้วมา จัดตั้งกลุ่มเพาะเห็ดบ้านไผ่สวรรค์นานหรือยังคะ
จ้ะ ก็เมื่อปีพศ54ปลายปลายปี แต่ก็ทำมานานแล้วแบบเมื่อก่อนนี้ทำคนเดียว
อ๋อเมื่อก่อนนี้
จ้ะแล้วก็เพิ่ง
พี่ทองสายทำคนเดียว
มาเริ่มเป็นกลุ่มกันเมื่อ54
ค่ะมันเริ่มต้นจากอะไรคะถึงได้แบบมารวมกลุ่มกันได้
ก็แบบบางครั้งทำมันทำอะไรมันก็ เป็น เหมือน <laughs> เป็นเพลี้ยมีอะไรมั่งมันรับผลไม่น่าจ้า
เหมือนยังไงอะคะ อ๋อมีเพลี้ยมีศัตรูพืช แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาไม่ประสบความสำเร็จมันก็อาจจะ
จ้า ได้น้อย
ปลูกได้น้อย
ไม่พอกินพอใช้อะไรเงี้ย
อ่าก็เลย
ก็เลยคิดกันว่าเรามาจับกลุ่มกันทำเห็ด
ค่ะ
ดีไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ทำแล้วก็ รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าตอนปลูกมันปลูกข้าวอะไรอย่างนี้
จ้ะ เพราะมี รายได้เพิ่มมาอีก
ค่ะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะไหมคะ
ก็เดือนนึงก็หลายพันบาทอยู่
นี่แล้วทางสปกเขาเข้ามาให้การสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างคะ
<laughs> ช่วยเหลือเขาก็พาไปดูงานพาไปอบรมดูที่ว่าจะเอามาปรับปรุงในกลุ่มของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีเงินทุนให้ด้วย
อืมมีเงินทุนให้ด้วย
จ้ะ
ก็เรียกว่าเป็นเงินทุนที่ให้การสนับสนุนในการที่เราจะทำเห็ดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเห็ดที่ทางกลุ่มเพาะเนี่ยมีเห็ดอะไรบ้าง
จ้ะ จ้ะ ก็มีเห็ดภูฐานดำ
อ๋อที่เรากินใส่สุกี้บ่อย
จ้ะ แต่ ส่วนมากชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่านางฟ้าอะไรเงี้ย
ๆเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าแล้วมีเห็ดอะไรคะ
จ้ะ ก็มีเห็ดขอน
เห็ดขอน
เห็ดลม เมื่อก่อนมันขึ้นอยู่ตามป่าตามต้นไม้อะ
อันนี้เขาเรียกเห็ดลม แต่เดี๋ยวนี้เพาะได้แล้ว
จ้ะพอได้แล้วทำในก้อนเลย
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างนี้เห็ดที่เพาะเนี่ยเราส่งขายที่ไหนอะคะ
มีแม่ค้ามารับ
มีมารับถึงที่เลย
จ้ะ
เหรอคะแล้วเขามารับแล้วราคาเป็นยังไงคะในการที่เราจะส่งขาย
ทั้ง ก็อันนี้
อันเนี้ยเห็ดอย่างเห็ดลมเนี้ย
120มารับที่นี่
โลนึง
จ้ะ
โอ้ก็ถือว่าโอเคไหมคะ
ก็โอเคอยู่
โอเคอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นเห็ดตัวนี้ซึ่ง
ไอตัวนี้
ค่อนข้างนิยมเนาะตัวนี้นิยมกินกันมากเลยสำหรับคนที่รักสุขภาพ
จ้ะ อันนี้ที่ 60 บาท
60 บาทเพราะว่ามันมีน้ำหนัก
จ้ะ จ้ะ
มันมีน้ำหนักแล้ว
อันนี้ก็
ตัวนี้ล่ะคะ
100 80 บาท100
นอกจากที่เราจะส่งในเรื่องของตัวเห็ดสดๆที่มีคนมารับเนี่ยนะคะ
จ้ะ
ในเรื่องของการแปรรูป
แปรรูปก็จะมีน้ำพริก
เป็นอะไรบ้าง นี่น้ำพริก
น้ำพริก
อันนี้น้ำพริกเขาเรียกว่าน้ำพริกเห็ด
จ้ะ จ้ะแล้วก็มีแหนมเห็ด
อันนี้อร่อยมาก <laughs> ชอบแหนมเห็ดอันนี้
<laughs> แล้วก็
มีอะไรอีกคะ
มีเห็ดสามรสมีเห็ดสวรรค์
เห็ดสวรรค์นี่มันคล้ายๆกับ หมูสวรรค์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะก็คือจะรสชาติออกหวานๆขายดีไหมคะ
จ้ะ ขายดีมากเลย
หรอเห็นบอกทำกันไม่ทันเลย
ทำไม่ทันขาย
อันนี้เนี่ยไอ้พวกผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะเราส่งขายที่ไหนอะคะกัน
มีคนมารับ
มีคนมารับเหมือนกับที่มารับเห็ดอย่างนี้เลย
มีคน โทรมาสั่งแล้วก็ ต้องเอาไปส่งบางทีเขาก็มารับเอง
หรอคะ
จ้ะ
เอาแล้วที่หนูเห็นพี่ๆเขาทอดอยู่ด้านหลังนี่เขาทำอะไรกันนะคะ
อีอันนี้เวลาออกงานเราก็จะไปทำอาหารแบบขายตรงนั้นเลย
พวกโอท็อปอะไรอย่างงี้ป่ะคะเราทำเป็นอะไรบ้าง
จ้ะ มีทอดเห็ดมียำเห็ดมีลาบเห็ดแล้วก็ มีแกงเห็ด
อืม
มีหลายอย่าง
ค่ะต้องถือว่านะตอนนี้รายได้ของกลุ่มเพาะเห็ดบ้านไพรสวรรค์เนี่ยดีไหมคะ
ก็พออยู่ได้
<laughs> นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนนะคะที่ทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เนี่ยมีความภาคภูมิใจนำเสนอค่ะเพราะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพนะคะที่เข้มแข็งแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับทางสมาชิกรวมไปถึงการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะคะกับพี่น้องประชาชนหรือว่าพี่น้องเกษตรกรค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ทองใสมากๆเลยที่มาแนะนำแล้วก็พูดคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า